อนๆ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง penonepen Channel นะคะ วันนี้ก็วันหยุดพักผ่อนค่ะ วันนี้จะพาไปชมเขื่อนนะคะ ไม่รู้เขาเปิดหรือเปล่านะคะ ตอนนี้อยู่ที่วังชมพูนะคะทุกคน แบบเที่ยวไปไปอ่ะ อมอมแล้วไปไหน อมที่หนูซื้อให้ค่ะ
ยังไม่เจอนะว่าร้านต้นไม้อยู่ตรงไหนอะ
อืมซ้ายมือ
จุ๋มจิ๋มแคมป์อีกสองร้อยเลี้ยวขวา อ๋อหมายถึงว่าทางเลี้ยว ไหนอยู่นะไหน
ซ้ายมือ
เข้านี่เลยเหรออ๋อ
นี่เลยเนี่ย ไม่ใช่ตรงนี้นะเนี่ยต้นไม้ใหญ่
อ่า
ต้นไม้ใหญ่อ่ะดูรถหลังนะลูก เนี่ย เต็มไปหมดเลย
อ๋อ
อ๋อมันอันนี้ของแม่มันจะ
เขาติดป้ายดีแล้วนะคุณแม่ เพราะสองสองโลกว่าเองจุ๋มจิ๋มอะจากเนี่ย
อืมนิดเดียวแป๊บเดียว เอออันนี้เรายังไม่ได้เปิดอะไรนะ เปิด hotspot ใช่ไหม
พาสปอร์ตให้ใคร
ให้เครื่องไง
อ๋ออ๋อได้ ท่วมไหมเอ่ย
ดูสิ ตอนนี้เราจะไปชมเขื่อนนะคะทุกคน
ไม่ท่วมนะ
ไม่รู้เขาจะเปิดให้เข้าหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้น้ำเยอะ
น้ำเยอะสามวันที่แล้วเหรอ ถึงโรงเรียนแล้ว
บรรยากาศดีค่ะช่วงนี้นะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะทุกคน
วันนี้ภูเขาสวยมากอ้วน
อืม
มันชัดมาก
อืม
ใกล้ใกล้
สวยมาก
ใกล้กว่าเดิมอีก
ข้าวเอ้ยดู ฟ้าดูตะวัน
รับต่อขนตาด้วย ถึงเรื่องนะคุณยาย
ยัง
มันใกล้ถึงแล้ว
ทำไงก็
มีบ้านเช่าด้วยนะ
อืมแถวเนี้ย
น่าจะไว้ให้ครูเขาเช่า โรงเรียนก็ดีกันเนี่ย
เออ
มันสูงอันนี้ไม่ท่วมหรอกนะ ตำๆ
ตรง่นี้มันไม่ท่วม แต่ว่ามันก็ไหลลงไปนู่น เรียกว่าไหลลงไปที่คลองห้วยนา
อืมฝั่งนู้นน่ะต่ำเนาะบ้านนู้นต่ำ
อืม
คนดูหกคนแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังจะไปชมเขื่อนนะ ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดหรือเปล่านะคะ
จุ่มจิ๋มแคมป์อาจจะวิวดีอ่ะ
อืม
เดี๋ยวแวะไปสักหน่อย
แวะไปเฉยๆก็ได้ เราไม่ซื้อ <laughs> ไม่สั่งกัน
ซื้อน้ำมาได้
ไปถ่ายรูปเอาวิว
ถึงหรือยัง
เนี่ยถึงตรงเนี้ย ตรงเนี้ยลูก ตรงเนี้ยเข้าไปได้ไหม มีรถไหมข้างหลังอ่ะ
ไม่มี
โอเค เข้าไปได้
ข้างหน้ามีไหม
ถึงแล้วนะคะ อ่างเก็บน้ำคลองห้วยนานะคะทุกคน
ไม่นานเฉย
ต้องเข้าไปอีกนิดนึง จะไปดูน้ำเยอะหรือเปล่า อุ้ยรถเต็มเลย
ๆรถอะไรรถไฟรถไฟหรือรถอะไร
เขาก็ไปดูกัน
เสียใจค่ะไม่ได้เข้าหรือเปล่ากั้นไว้หรือเปล่าคุณแม่
มาเยอะเลย
อุ้ยมาน้อยอ้วน
มาเยอะเลย เขาห้ามเข้าหรือเปล่า เขามีการซ่อมแซมห้ามเข้าหรือเปล่า
นอนอ่ะนอนอ๋อมีคนเข้าไป
นั่นไงมีคนอยู่ จอดได้ไหมจอดตรงนี้
ใช่เราจะ
จอดตรงนี้
ชื่อ
ไปชมเขื่อนกันค่ะทุกคน เห็นเขาบอกน้ำเยอะนะคะ
ว่าดูดิต้นไม้แบบเขียวมาก
เห็นเขาบอกน้ำเยอะ ขอมาดูนิดนึง
เคยมาเหอะ
ตรงนี้เคยมาค่ะ
อะไร
ตรงนี้เคยมา แต่ว่าไอ้ร้านจุ๋มจิ๋มน่ะหนูไม่เคยมาใช่ไหม
ร้านจุ่มจิ๋ม
เลยไปนิดนึง บุ๋มโทรศัพท์ถ่ายบรรยากาศให้หน่อย เครื่องแม่ไม่ว่างค่ะ อืมน้ำเยอะนะคะทุกคน จะพามาชมเขื่อนนะคะ ท่วมไปรอบนึงแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าน้ำมันเยอะเขาจะปล่อยนะคะ เขาจะปล่อยน้ำตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่นะคะมาตรวจสอบ อืมคุณจ๊ะถ่ายรูปนี่เลยค่ะทุกคน น้ำแรงมาก คุณจ๋าถ่ายให้หน่อยนะลูก อ๋อเขามีมาตกปลากันนะคะทุกคน อันนี้ส่วนด้านนี้นะคะ ด้านนี้น้ำก็จะไหลลงมาตรงนี้นะคะ นี่เลยค่ะ โอ้โหแบบน้ำไหลเชี่ยวมาก ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำคลองห้วยนานะคะทุกคน ที่วังชมพูค่ะ ตอนนี้เข้ามาปลากัน <laughs> มาเอาปลา หืมแต่น้ำก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ นี่แค่ล้นแค่ตรงนี้เนาะเข้ามาตกปลากันนะคะทุกคน เข้ามาตกปลากันนะคะทุกคน ส่วนด้านนี้วิวด้านนี้ ก็เป็นบรรยากาศดีมากค่ะที่นี่ บรรยากาศดีมากค่ะที่นี่ นี่ให้ไปดูน้ำกันเต็มๆเลยนะคะ เห็นวิวภูเขาแต่ไกล เข้ามาตกปลา อืม น้ำเขื่อนน้ำ <laughs> อ่างเก็บน้ำนะคะทุกคน เห็นแต่ไกลเลยนะคะทุกคน เห็นแต่ไกลนู่นเลย ตกปลากันนะคะ เต็มเลย อยู่ไกลๆ <laughs> ให้ชมบรรยากาศน้ำนะคะ ให้ชมบรรยากาศน้ำกันเต็มๆเลยค่ะ วิวสวยมากนะคะทุกคน บรรยากาศยามเย็นนะคะ จะเห็นภูเขานะคะ บรรยากาศค่ะ น้ำนะคะทุกคน น้ำ น้ำ <laughs> ให้ชมเขื่อนนะคะ ชมเขื่อน ที่นี่อากาศดีเย็นสบายวิวก็สวยนะคะ เห็นวิวเห็นภูเขานะคะ พี่เลี้ยงปลา <laughs> คุณแจ๊ดมันเป็นอ่างเก็บน้ำค่ะ ชมบรรยากาศวิวสวยๆนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดพักผ่อนค่ะทุกคนพอดียามเย็นนะคะ มาที่สวนนะคะ มาบ้านสวนกันค่ะ มาบ้านสวนมาพักที่บ้านสวนก็ได้มีโอกาส อ่ามาชมบรรยากาศอ่าเขื่อนนะคะทุกคน หรือว่าอ่างเก็บน้ำนะคะ ก็ชมบรรยากาศสวยๆนะคะ ส่วนใหญ่จะเขาจะมาตกปลากันนะคะทุกคน น้อง น้องหมา สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ รักสี่สตูดิโอ ค่ะ ยังไงก็จะไปเยี่ยมบ้านนะคะ จะไปเยี่ยมบ้านนะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ปกติน้ำเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาปล่อยไปบ้างแล้วนะคะ ปล่อยน้ำ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ที่เขื่อน <laughs> ที่อ่างเก็บน้ำนะคะทุกคน อ่างเก็บน้ำนะคะ คลองห้วยนาค่ะ เพชรบูรณ์นะคะ บ่อชมพูค่ะ ขอบคุณคุณรักนะคะ ที่แวะมาทักทายนะคะ ที่นี่มีภูเขาล้อมรอบนะคะ เพชรบูรณ์ ภูเขาล้อมรอบจริงๆเลยนะคะ นี่อยู่ใกล้ภูเขาเลยนะคะ ติดภูเขาเลยนะคะ แต่ตรงนี้มันบรรยากาศดีวิวสวย จะถ่ายให้ชมตอนนี้พระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าไปแล้วนะคะ ก็เห็นแสงเรืองๆนะคะทุกคนแสงเรืองๆที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทย <laughs> ร้องเพลง <laughs> เดี๋ยวจะครับไปไปเยี่ยมบ้านนะคะ คุณรักสตูดิโอ <laughs> วันนี้ก็ให้ชมบรรยากาศนะคะ พูดไม่ค่อยเก่งค่ะ <laughs> พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจเลยนะคะ <laughs> ที่เห็นอยู่ไกลๆก็จะเป็น เข้ามาตกปลากันนะคะทุกคน ก็เป็นแหล่ง <chuckles> แหล่งหาปลานะคะ ก็เป็นเบ็ด ตกเบ็ด ตกเบ็ดฝรั่งนะคะทุกคน ปลาเยอะมาก ติดภูเขาเลยนะคะ เมื่อกี้เห็นน้ำไหมคะตอนแรกนะคะ จะมี น้ำไหลลงไป ข้างล่างนะคะ เขาปล่อยน้ำ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ส่วนใหญ่ที่นี่ก็เป็นสถานที่ออกกำลังกายนะคะ แล้วก็เขาจะมาตกปลากันค่ะทุกคน เป็นสถานที่ออกกำลังกาย บรรยากาศดี มากๆเลยค่ะ ก็มีสองล็อกนะคะ ด้าน อีกด้านหนึ่งก็จะวิ่งลงไปด้านนี้นะคะ ก็มีคนเริ่มทยอยมา ชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อ